สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาชมบรรยากาศการ โหลดสินค้า ผานทำรุ่นมันครับ พร้อมถังปุ๋ยสแตนเลส สามศูนย์สี่ ไปพร้อมกับ ล้อสูงนะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศที่เราโหลดขึ้นนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ วันนี้ผานทำรุ่นมัน แล้วก็ล้อสูงชุดใหญ่นะครับ นี่คือที่เตรียมไว้นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นสต็อกนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ยังมีในโกดังอีกเป็นจำนวนมาก ไม่ต้องกลัวของหมดของขาด นะครับ สามารถ เตรียมพร้อมให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ได้หาไว้ใช้งานตลอดเวลานะครับ ท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สาม หก เจ็ด แปด นะครับ ขอบคุณครับ